หนูปักตะกร้าเสื้อให้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูไลฟ์วันนี้เราจะไลฟ์แค่ชั่วโมงหนึ่งก็พอ กินไม่ถึง1ซองใหญ่เพื่อนทักใช่ค่ะทุกคน ซีร่าวิตามินซี เดี๋ยวหนูชง เดี๋ยวปักแป๊บนึง ปักซีร่าก่อน แสงมันฟุ้งๆเนาะ หนูจะไลฟ์ได้แค่1ชั่วโมงเท่านั้น แล้วก็จะไปละ300แล้วกัน
มาแล้วร้อนๆ
แล้วถ้าเกิดว่าหนูกินอันนั้นแทนแล้วหนูไม่กินอันนี้อ่ะ
ต้อง
อุ๊ยไม่ต้องแกะใหม่ดีกว่าเอาอันเก่า
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่เมย์จะเอานี้คุมไว้จะอุ่นกินตอนเช้าก็ได้ เอาเขาเรียกว่าอะไรนะ
ฝาชี
ไม่ใช่ อ่า
เวไอเวฟอะฝาครอบอะ
ไม่ใช่
พลาสติกโอ้
เออเขาเรียกว่าอะไรนะ
แรปแรปแรป
เออแรปแรป เอาแรปปิดถ้วยไว้แล้วก็เข้า
แรปโยโย
หมายถึงว่าแล้วใคร
ตู้เย็น
โย
กิน
ใช่ค่ะก็เอาไปเวฟกินได้เลย
ว่าเผื่อพรุ่งนี้เธอจะกินอีกไง
ใช่
อ๋อเผื่อพรุ่งนี้
คุณหนูก็เวฟได้เลยใช่ค่ะเวลาพี่เมย์ไม่อยู่พี่เมย์ก็จะทำไว้ให้แล้วก็
เออ งั้นเอาอันนี้ไว้กินพรุ่งนี้เช้าก็ได้ค่ะก็หมายถึงว่าหนูตื่นขึ้นมาหนูก็เวฟ
ใช่ค่ะ ก็บอกให้แนนตักเฉพาะข้าวสวยให้อันนี้คือคุณหนูเวฟทานได้เลยพรุ่งนี้
โอเค
ค่ะเดี๋ยวที่หลังต้องทำแบบนี้ทำไว้วันอาทิตย์หรือวันไหนที่พี่เมย์
เพราะว่าพี่เมย์หยุดใช่ไหมพรุ่งนี้โอเค
ใช่ค่ะ
โอเคซีร่าวิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมนะคะทุกคนเป็นนิวทริมินซีนะคะผ่านกระบวนการ encapsulation จากอเมริกาขบวนการนี้มันจะทำให้วิตามินซีนะคะเข้าสู่ร่างกายได้ 100% นะคะไม่มีผลข้างเคียงใดๆเลย สารตกค้างหรือว่าใครที่ทานตอนท้องว่างอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่แสบท้องหรือมีผลข้างเคียงอะไรอันนี้คือเราขายมา3 เดือนได้ไหม2 เดือนนะคะทุกคนประมาณ2 เดือน ทุกคนก็บอกว่าทานดีมากทานง่ายมากไม่มีผลข้างเคียงอะไรนะคะแล้วก็เห็นผลด้วยในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ผิวเพราะว่าวิตามินซีของเรานะคะใส่ กลูตาไทโอน rosehip มะเขือเทศเข้าไปด้วยนะคะจะช่วยทำให้ผิวของเรานะคะสว่างขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย และใครที่แบบว่าอยากจะแบบสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองนะคะก็ตอบโจทย์มากเพราะว่าวันทานวันละ1ซองก็คือได้ครบจบนะคะทุกคนรสชาติจะเป็นรสชาติวิตามินซีนะทุกคน1ห่อนะคะ290ตอนนี้มีโปรด้วย3ห่ออยู่ที่790นะคะทุกคน วันละ1ซองต่อวันเท่านั้น คือผิวเบสก็คือสว่างขึ้นแบบทันตาเห็นอะโอ้
ได้ไหม
แกะให้หน่อยดิ
ได้
คุณแม่นะคะที่แบบว่ามีลูกนะคะไม่แนะนำนะคะเพราะว่าวิตามินซีของเรานะคะมีกลูต้าด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะทานได้ดีที่สุดก็คือ คนที่อายุ13ปีขึ้นไป ไม่ตั้งครรภ์ไม่ได้ให้นมลูกนะคะ ช่วยค่ะ ก็คือหน้าใส ผิวสว่างช่วยหมดเลย ทาน ใช่ทุกคนคือวันละ1ซองแค่นั้นน่ะไม่มีผลข้างเคียงต่อ หุ่นของเราด้วย
ไปแอปไปก่อน
กล้องมัวปะ